ขึ้นได้หรือเปล่า สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาลองว่าว ซึ่งผมได้หายไปเป็นอาทิตย์เลยอีกแล้วนะครับ เพราะว่าฝนตกทุกวันเลย บ้านผมฝนตกทุกวันเลยทุกคน ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่ได้ทำว่าวเลยทุกคนนะ ที่จะนั่งเหลายังไม่มีเลยนะครับ <laughs> ตัดไม้ไผ่ไว้เรียบร้อยนะ ฝนตกทุกวันเลย ติดกระดาษมาใหม่แล้ว คลิปที่แล้วมันไม่ขึ้นนะ มันตกน้ำนะ ติดกระดาษมาใหม่ เดี๋ยวต้องรอดูลมนะว่ามันจะมีลมหรือเปล่า มีน้อยๆ มีไม่เยอะนะครับ ไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองปล่อยกันดู กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ล่ามเชือกไว้ที่เสานี้นะครับทุกคน จะไปปล่อยตรงนู้นเพราะว่าผมชักคนเดียวไง ต้องผูกเอาไว้ฝั่งนี้แล้วก็ดึงเชือกให้ตึงๆ แล้วก็ไปขว้างจากฝั่งนู้นนะครับ แต่ตอนนี้มันตกน้ำเมื่อกี้ ทุกคน ตกน้ำอีกแล้ว แต่ว่ารอบนี้ไม่แหกนะ เดี๋ยวตากแดดอยู่ นู่นตากแดดอยู่ตรงนู้นนะ ฝนตกนะ มีแต่ขี้โคลนกับน้ำเฉะๆ ก็มีลมนิดหนึ่งไม่เยอะนะ ผมกลัวว่าเดี๋ยวผมจะซัดขึ้นไปนะ มันจะตกน้ำอีกหรือเปล่า เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ถ้าตกน้ำอีกก็ตัวใครตัวมัน <laughs> แห้งหรือยัง เดี๋ยวมาดู ยังแห้งไม่ค่อยดีเลย เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึง อีกสักแป๊บนึง นี่ ยังแห้งไม่ค่อยดีเลยทุกคน ยังเปียกอยู่เลย ตกในบึงเนี้ยเมื่อกี้ ช่วงนี้ก็ลมพัดดีนะ แต่ว่าข้างล่างพัดดี พอขึ้นเลยยอดไม้ไป ลมฝั่งนู้นมันตีกลับมาแบบนี้ทุกคน มันน่าจะขึ้นหรอยแน่เลยผมว่านะ น่าจะขึ้นหรอยเพราะว่าปีกมันตรงไง ไม่ได้ดัดปีกอะไรเลยตัวนี้นะ สุดยอดมาก เดี๋ยวรอให้มันแห้งแป๊บนึงนะ ตอนที่นั่งรอให้ว่าวแห้งนะ ลมพัดโคตรดีเลย แต่ว่าตอนที่กำลังจะไปชักว่าวทุกคน มันไม่มีลม ตอนเย็นฝนจะตกหรือเปล่า ซึ่งมันตกแน่ๆทุกคน มันตกแน่ๆเลยนะ เราถือโอกาสตรงนี้นะครับ มาถ่ายคลิปให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนฝนจะตกนะ ตกทุกวันเลย ไม่เห็นใจคนชักว่าวบ้างเลยนะ อีกนิดเดียว ยังแห้งไม่สนิททุกคน อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวฝนก็จะมาแล้วเหมือนกัน โอ้ยทุกคน เจอต้นเงาะทุกคน ของใครไม่รู้อะ ของใครไม่รู้ทุกคน เดี๋ยวผมซูมให้ดู ซูมได้แค่นี้เห็นไหม นั่นแหละต้นนั้นแหละ นั่นน่ะต้นนั้นน่ะ ต้นนั้นแหละ นั่นแหละต้นเงาะทุกคน ลูกเต็มต้นเลยสีแดง โอ้ยต้นใหญ่มาก น่าสนทุกคนน่ากินมากเลยอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้มีเจ้าของเขาอยู่ตรงนู้นนะ ว่าวตากแดด ให้ดักกระดาษมันแห้ง แดดไม่ออกพอจะชักว่าวลมไม่พัดทุกคน เนี่ยดูดิ ดวงอาทิตย์อยู่ในก้อนเมฆเฉย จะรอดูสักหน่อยว่าตัวนี้มันจะขึ้นดีหรือเปล่าเฮ้ยปีกขาด ถูกแล้วอ่ะ เดี๋ยวระหว่างรอจะมาสอนทำของเล่นจากหญ้าคากันทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทำจรวดหญ้าคากันหญ้าคาแบบนี้นะ เราเด็ด เอาที่โคนของมันนะ ก่อน จะได้เป็นแบบนี้ทุกคน อุ้ยมดแดงกัด เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องก่อน มีที่ตั้งกล้องเลย แป๊บนึงแป๊บนึง ตั้งเนี้ย นี่ทุกคนทำแบบนี้ ได้แบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ กะเอาประมาณนี้ นี่เด็ดปลายออกทุกคนให้เหลือแค่นี้ แล้วเราก็มาฉีก ใช่มดแดงครบนะ นี่ ปอกให้เหลือ ไม่ต้องนี่ปอกประมาณนี้นะนี่ แบบนี้ แล้วก็เอานิ้ว ชี้กับนิ้วกลาง หนีบเอาไว้แบบนี้ทุกคนนี่ แบบนี้แบบนี้ แล้วเราจะดึงตรงนี้นะครับ ดู โอ้ ยอดปักเอาไว้แบบนี้ทุกคน ปักเอาไว้เลย ตากแดดให้แห้งให้ปีกมันแห้งก่อนนะให้ปีกมันแห้งก่อนทุกคนนะ นี่ยังเปียกอยู่นิดนึง ขึ้นไปนี่ขาดแน่นอน นี่ดึงเชือกให้ตึง ผูกไปกับตรงนู้นนะครับคือวิธีการชักแบบคนเดียวนะโดยที่ไม่มีใครปล่อยให้นะทุกคน ก็ไม่ต้องไปผูกไว้อย่างนี้แหละนะ เดี๋ยวผมถ่ายจากด้านหลัง ตรงนี้ ดูนะ แต่ถ้ามันเอียงไปฝั่งนู้นน่าจะตกบึงอีกนะทุกคน ขอย้ายเอียงไปฝั่งนู้นนะแต่ปัญหาตอนนี้ไม่มีลมแล้ว <laughs> ไม่มีลมแล้วทุกคน ลมมาแล้วทุกคนมาดูกัน มันจะพอหรือเปล่า สำหรับว่าวตัวนี้ มีที่ปักด้วยเห็นไหมทุกคน โคตรร้อนเลยวันนี้แดดออกให้วันนึง ขึ้นได้หรือเปล่า ไม่มีลม มันไม่มีลมอะทุกคน ลมไม่พอ ผมจะปักไว้ฝั่งนี้นะ แล้วเราไปวิ่งกันเลย แต่ไม่มีคนถ่ายให้อะปัญหามัน งัวก็ไม่มี ว่าจะให้งัวส่งให้สักหน่อย ปักไว้ตรงนู้นเลย เดี๋ยวเราจะไปชักไปทกนู้น ลมไม่ค่อยดีเลยวันนี้ ตกน้ำไปแล้ว เนี่ย มันชอบลงในนี้ทุกคน สงสัยมันร้อนนะ เนี่ยมันชอบลงในบึงเนี่ยทุกคน ก็เปียกอีกแล้วทุกคนนะ คือที่ผมมาชักวันนี้ทุกคน คือว่าผมเห็นฝนแล้งนะ แล้วก็มาดูว่ามันมีลมหรือเปล่า เพราะว่าผมไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วด้วยนะ ผมมาชักให้ดูให้ทุกคนว่า
ผมกำลังพยายามชักให้ดูอยู่นะ ถึงฝนจะตกผมก็ยังพยายามหาช่องว่างชักให้ดูอยู่นะทุกคน แต่ว่ามันไม่มีจริงๆนะช่วงนี้ จังหวัดไหนมีลมแล้วช่วยคอมเมนต์หน่อย แต่ว่าผมเห็นจังหวัด
ภาคอีสานฝั่งนู้นนะ ลมพัดโคตรดีเลย เดี๋ยวไม่แน่ผมจะย้ายบ้านไปอยู่อีสานแล้วทุกคนนะ ไปชักว่าวโดยเฉพาะเลยนะ ภาคใต้ไม่มีลมเลย ไม่ได้เรื่องเลยบอกไว้เลย เดี๋ยวต้องพาไปสนามฟุตบอลใหญ่แล้วสงสัย ไม่รู้จะมีลมอีกหรือเปล่านะ รอชมคลิปหน้าดีกว่าทุกคน โคตรร้อนเลย เดี๋ยวผมกลับไปทำว่าวก่อน ไปทำว่าวตัวเล็กๆดีกว่า เพราะว่าทำว่าวแบบปีกอ่อนๆเลย เพราะว่ามันไม่ค่อยมีลมไง ต้องทำปีกอ่อนนะ ปีกแข็งนี่ใช้ไม่ได้ช่วงนี้นะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กุ้งอร่อยเหาะด้วยนะครับผม โอเค ลาไปก่อนทุกคน มันไม่มีลมจริงๆ สวัสดีครับ